สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านนะคะ ดวงสัปดาห์นี้เป็นดวงระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 มกราคมค่ะไพ่ยิปซีที่เปิด 5 ใบนะคะ เรื่องแรกเรื่องทั่วๆไปเลย เป็นไพ่5ดาบค่ะ เข้าสู่ปีใหม่แล้ว แต่ว่าชีวิตก็ยังคงดิ้นรนต่อสู้ต่อไปนะคะ อุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่ก็คือความขัดแย้งกับคนรอบตัว เจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงค่ะสัปดาห์นี้ ส่วนการเงินคือไพ่4ดาบ การเงินยังคงนิ่งๆ ค่อนข้างล่าช้า ขาดมือบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนหนักค่ะ คุณต้องระวังเรื่องรายจ่ายต่างๆ ให้ดีด้วยนะคะสำหรับการงานนั้นขึ้นไพ่ราชาถือเหรียญ งานยังคงมั่นคงสำเร็จตามเป้าอยู่ค่ะ มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ช่วงนี้งานเข้ามาดีนะคะ ให้รีบกอบโกย ยิ่งขยันยิ่งได้เยอะค่ะ ส่วนสุขภาพนั้นเป็น Judgment ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณเริ่มดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ส่วนคนที่เจ็บป่วย อาการก็จะดีขึ้นในเร็ววันค่ะสำหรับไพ่ความรักนั้นขึ้น6ดาบ คนโสดยังต้องการเวลาในการดูแลหัวใจตัวเองอยู่นะคะ ความรักครั้งเก่าทำให้คุณเจ็บ ตอนนี้ก็เลยยังไม่สนใจใครค่ะ คนที่มีคู่ ความรักราบเรียบ ไม่หวือหวา ยังไปได้แบบเรื่อยๆค่ะ มีความทุกข์กังวลใจบ้าง แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นในไม่ช้านะคะ